กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับสู่ช่องทุกเกมก็อยู่ผมนะเกมใหม่มาแล้วนะครับผมแนวตั้งสโตนอกภาพสวยมากนะฮะเป็น idle จัดทีมต่อสู้นะฮะก่อนจะไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้าน Top Up นะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Top Up มีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมนะโดยเฉพาะอ่า Black Clover รับเติมทุกแพ็คนะแล้วก็จะไปดูอ่าร้านเรารับเติมอะไรบ้างก็ไปดูที่เว็บไซต์หลักเราได้เลยครับ ดับเบิลยู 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 ดอท โอท็อปอัพ ดอท คอม นะฮะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Top Up นะฮะวันที่หกมีนาคมก็ เดี๋ยวเกมเปิดร้านเรารับเติมนะประมาณวันที่สองแหละเนาะ ให้มีโปรโมชั่นก่อนนะเดี๋ยวจะมาบอกอีกทีสำหรับเกมบีดนะฮะ มันมีให้เลือกนะ ผู้ชายนี่ผู้ชายก็ได้นะ เลือกจะเป็นเผ่าอะไรยังไงนะ จะเลือกผู้หญิง เนี่ยแบบนี้ก็ได้น่ารัก แล้วแต่เราอะนะฮะแล้วก็สตาร์ทไป ถือว่าเกมนี้เป็นเกมแนวตั้งแต่ภาพสวยมากนะผมบอกให้ เออ เหมือนเหมือนเราเล่นโปเกมอนเลยนะรับ มีสัตว์ มี monster อยู่นะเราเป็นตัวหลักอยู่ตรงนี้นะ monster ก็จะมีความสามารถแตกต่างกันไปนะ ใครรักสัตว์ชอบ monster แบบแนวพวก สัตว์อะไรเงี้ยมังกรมังกรนู่นนี่นั่นเนี่ย จัดได้เลยนะครับผม บอกเลยว่าภาพสวยมาก เนี่ย เฮ้ยอย่าบอกนะมันแจกไดโนเสาร์ <laughs> ไม่ใช่ เจอไดโนเสาร์ครับผม ไอตัวนี้แรง มังกรน้ำเนี่ย เอาเรื่องเลยครับช่วงต้นนะของตัวนี้ แต่ช่วงต่อไปก็ต้องหาตัวซ้ำทำนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเนาะ อันนี้เหมือนใส่ อะไรเข้าไปไม่รู้นะใส่ปุ๊บ skill เพิ่มเลย อ่าหนึ่งขีดสองครับผมเจอสามคนนะฮะ อันนี้มังกรอ้วนนะให้ใส่อะไรวะใส่นี่เหรอ อ๋ออัพเข้าไป เหมือนปลดล็อก skill อะครับผม โอ้ยดูปลดล็อก skill แล้วมันโหดเลย <laughs> ตีเป็นแผงเลยครับผม เออ ช่วงต้นก็เคลียร์ง่ายเลยอย่างนี้ เวลขึ้นไวมากครับดูอะสิบสี่แล้ว ซ้ายมือบนนะฮะจบด่านหนึ่งขีดแปดเหมือนแจกตัวละ ตัวละครด้วยนะ ก็สีสันสดใสเนาะฉาก เป็นทะเลนะน่าเล่นอยู่ เนี่ยฉากแบบเนี้ย เออทำมันเป็นแนวนอนนี่สวยเลย โอ้แช่แข็งด้วยครับตัวมังกรน้ำนะ โอ้ทำออกมาได้ดีนะเพลินจัดเลยนะเนี่ย มีทั้ง iOS นะฮะแล้วก็ เอ พี เค นะ Android นี่ store ไหนไม่ทราบนะ ผมเล่นใน เอ พี เค อ่า summon ออกมา มีสร้างบ้านด้วยวะ น่าจะเป็นตัวม่วงธรรมดานะผม อันนี้คุ้นๆนะ เหมือน มังกรที่มุมซ้ายมือแจกหรือเปล่าวะ ชัวร์เลย เหมือนมังกรอยู่มุมซ้ายมืออ่ะ โอ้โหนี่มังกรตัวเบลเลอร์เลย น่าจะเป็นเกมมังกรนะดูทรงแล้ว ไม่มี <laughs> ไม่มีหมูไม่มีอะไรเลย ไม่รู้ว่าเผ่าไหนเป็นเผ่าไหน ผมยังไม่มีบัฟเผ่าเลยนะผม นี่เนี่ยเนี่ยตัวเดียวกันแน่ๆเลยหนึ่งขีดแปดเนี่ย อ่า แต่ละตัวมันใช้ของอัพ skill ไม่เหมือนกันเลย อันนี้ใช้ขวานอันนั้นใช้อีกแบบหนึ่งนะ อ๋อ ดูข้างบนหัวมันใช้ขวานใช้อันนี้ อันนี้ใช้กลมๆนี้นะฮะ อันนี้สายดาบข้างล่างหมดเลย แล้วก็ธาตุอยู่ตรงกลางนะฮะ น้ำไฟ ลมนะฮะ เวลาหาของอัพ น่าจะต้องหาแบบประมาณตามตามของมันนะ ติดเผาไหม้ด้วย เลือกตัวได้ไหมไม่ได้ว่ะมันมันตีเองครับผม อ๋อไอตัวใหม่ตีเป้าเดี่ยวแรงมาก เนี่ย damage ดูข้างล่างซ้ายมือล่างเนี่ย ว่าใคร damage แรง บอกให้เห็นชัดเจนเลยเนี่ยนี่ดูตรงนี้ก็ได้ มังกรไฟนะผม เลเวลสิบหก Hunter Brace มีอะไร มีอะไรในหมู่บ้าน โอเค แจกเลยไหมครับผม นี่ครับมี quest ให้ทำด้วยนะ ไอ้ยะ นี่ไง ไม่รู้คืออะไรนะ <laughs> ยัดไปแล้วนะ อ๋อนี่น่าจะเป็นกาชาฮะอันนี้ รับไปแล้ว เคมนะผม อันนี้รับอีกร้อยหนึ่ง อ่าเดี๋ยวหนึ่งขีดแปดน่าจะ แรงขึ้นแล้ว อ๋อหนึ่งขีดแปดจบเลยนี่หว่า เอาละมังกรทั้งหลายไปเยี่ยงนะเจอหมูป่านะ โอ้ตัวนี้ตัวฮิวจำไว้ก่อน เผื่อเราได้มานะ กดคูณสองได้ต้องด่านสองขีดสี่นะ โอเค ไปต่อเลยครับ เวลมันขึ้นไวๆเนี่ย เอาแล้วฮะนี่ครับด่านสุดท้ายโอ้โห ไอ้เหี้ยเกมมังกรจริงป่ะเนี่ยทำไม บอสเป็นแมววะ บอกเลยว่าน่าเล่นยังไงฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผมนะน้องๆทุกท่านขอบคุณมากที่กดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผม จะไม่พลาดเกมใหม่ๆทุกวันก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผม เฮ้ยอะ แมวแม่งเสกศัตรูมาได้ด้วย อ้าวภูเขาไฟระเบิด ศึกนี้มันหนักหนานักนะครับผม เฮ้ยเราก็มีแปลงร่างเทพมาช่วยนะนี่ ไปเยี่ยงเดียวหายตัวนี้น่าจะเก่งสุด โอ้ถ้าเปิดได้ตัวนี้นะแจ่มเลย เหมือนนกฟีนิกซ์อะดูดิ โอ้โหทำไงจะเปิดได้วะ เนี่ยเหมือนนกฟีนิกซ์เลยอะ มาช่วยเราแบบโอ้โหเคลียร์เปี้ยงเดียวหายเลย แจกไหมโอ้เติมสามสิบหกบาทเนี่ย อนาคตน่าจะเข้าไทยเร็วๆนี้ดูทรง <laughs> นี่ไงได้ตัวนี้ซ้ำนี่มังกรเสียยี่สิบห้า สอนไหม เฮ้ยต้องมีอะไรให้รับหน่อยดิ โอ้ตัวนี้เก่งมากครับถ้าใครเล่น store ไทยต้องเติมนะสามสิบหกบาทเอง อ๋อ ตกใจว่าอันนี้เป็นรับเพชรนะครับผม มีแพะมีแกะไม่มีแต่มังกรนะโอ้มีหลายแบบนะไม่ใช่มังกรอย่างเดียวดูดิ มีหลาย สัตว์นะฮะหลาย monster เยอะมาก ของแท้ก็น่าจะเป็นสี่ skill นะครับผม ดูดิ อันนี้ก็มี <laughs> เท่ดีว่ะเมื่อกี้ ลิงก็มานะครับเสือ นกตะกี้เป็นตัวฮิวดีอยู่นะ นี่มาธาตุน้ำ ดูให้หมดเลยนี่ เงือกก็มาปูเชฉวนก็มี ช้างน้ำก็มาปลาวาฬก็มี ปักเป้าปลาหมึก อันนี้ธาตุไฟนะผม เนี่ยตัวนี้นะแม่งโหดจัดเลย โอ้เยอะมากมีประมาณนี้แหละ สี่ธาตุเนี่ยผม แจกอะไรไหมวันแรก โอ้ อันนี้เติมเงินนี่หว่า อันนี้ผูกไอดีนะผม ผูกไอดีได้ของด้วยอ๋อประมาณนั้น Top up อ่า วี พี ฟรีป่ะเนี่ย อ่ะไปลองเปิดกระชาดีกว่ามีอยู่แค่นี้ หกใบนะครับผม ได้ปลาหมึกมาเนี่ย เฮ้ย อะไรมันจะ เกลือขนาดนั้น มาแล้วครับผม เฮ้ยเปิดทีละใบออกนะเนี่ย พอเลยเนี่ย ได้ตัวทองด้วยคิดดูเปิดทีละใบอะเจ๋งไหม ตัวทองนะเนี่ยไม่ใช่ตัวธรรมดานะ ไม่ใช่ตัวม่วงเก่งกว่าตัวม่วงอีก ใช้ขวานเนี่ย ไม่พอ ไม่พอปลด skill ไปก่อนเนี่ย ลุย chapter สองเนี่ย อยู่หลังเลยอยู่หลัง นี่ครับถ้าปลดสองขีดห้า สองขีดแปดก็จะมาประมาณหกตัวนะอันนี้ ดูความสามารถของเอ้ยเอา เอาเป็นไรวะ ต้องมี skill ก่อนเหรอถึงจะดันได้มันไม่ให้มันไม่ให้เล่นน่ะ ทำไมวะ โอ้โหต้องปลด skill ถึงจะไปได้วีเนย เซ็งเลย ปลดยังไงล่ะวะ ของไม่มีอ่ะ อ๋อต้องอยู่หน้าอยู่หลังไม่ให้อ๋อไม่ใช่ต้องอยู่หน้า ดูท่าไม่ตาย มาแล้วครับผม ตัวทองตัวแรก ยังไม่ได้โชว์เลย เฮ้ย ทำไมท่าไม่ตายมันช้ากว่าคนอื่นเขาวะ เอาโชว์ยัง เต็มหลอดแล้วโอ้ เฮ้ย ไม่มี ถ้าไม่ตายเต็มหลอดแต่ก็ไม่ใช้งงอ๋อมันไม่มีมันจะไม่ปลดถ้าไม่ตายลืมไปนะต้องไปกวาดล้างปลดล็อกประมาณนี้ก็เป็นเกมงานดีนะฮะภาพสวยประมาณนี้แล้วกันนะฮะ ฝากร้านเติมเกมท็อปอัพของเราด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม